ครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ทางช่องเนาะก็จะนำเสนอสูตร ดับ10หน่วยบนนะครับดับ เน้นว่าดับ10หน่วยบนนะไม่เกี่ยวกับหลัก ร้อยนะ งวดประจำวันที่16กค.นี้เนาะ สูตร ก็ ง่ายๆนะครับ ผมจะใช้ หมุน4ครั้งครั้งที่4เนาะเลขท้าย3ตัว ที่หมุน ครั้งที่4มาเป็นตัวตั้งเนาะ อย่างงวดนี้ออก0 2 5 8 7 3หมุน ครั้งที่4ออก5 4 4นะ ผมจะใช้หลักหน่วยนะหลักหน่วย ครั้งที่4บวก2คงที่นะก็จะได้ตัวเลขออกมาแค่ตัวเดียว ก็จะเป็นเลขดับที่จะไม่มา10หน่วยบน งวดถัดไปเนาะ มาดูวิธีการกันเลยเนาะ งวดนี้5 4 4 4บวก2ได้6 6จะไม่มา10หน่วย บน งวดถัดมาออก0 8 7 9 0 7เลข6 10หน่วยไม่มี ก็ถูกไปนะครับ งวดถัดมานะ0 8 7 9 0 7หมุนครั้งที่4เนาะ2 9 0 2 9 0เลข หลักหน่วยครั้งที่4ก็คือ0บวก2ได้เลข2มาดู งวดถัดมาผลลอตเตอรี่ไทยออก9 8 4 9 0 6 10หน่วยมี0กับ6เลขดับของเราก็เอาอยู่เหมือนเดิมนะ มาดูงวดถัดมากันเลยนะครับ งวดถัดมา 984906 หมุนครั้งที่ 4 5 5 1 หลักหน่วยครั้งที่ 4 ก็คือ1บวก2ได้ 3มาดูผลลอตเตอรี่งวดถัดมาออก 843 019 10 หน่วย 1 กับ 9 เลขดับของเราคือ 3 ผ่านนะครับ 3 ไม่มา 10 หน่วย มาดู งวดถัดมา 843019 หมุน 4 ครั้ง 187 หลักหน่วยคือ 7 7บวก2 คงที่ ได้เลข 9 ผล หวยรัฐบาลออก 132 903 10 หน่วยคือ 0 กับ 3 เลขดับของเรา 10 หน่วยคือ 9 แต่เลข 9 เข้าไปที่หลักร้อย ของเราหาตัวดับ 10 หน่วยก็คือผ่านนะ มาได้คือหลักร้อยก็มาตามนั้น เลข 9 ผ่านเหมือนเดิมนะ มาดูดับ 10 หน่วยกันต่อเลย 132 903หมุน 4 ครั้ง 7 3 1 หลักหน่วย 1 บวก 2 คงที่ ได้เลข 3 มาดูผลงวดถัดมา หวยรัฐบาลไทยออก 125 272 10 หน่วย 7 กับ 2 เลขดับ 3 ผ่านนะครับ <laughs> มาดูแนวทางกันต่อ 125 272 หมุน 4 ครั้ง 386 หลักหน่วยคือ 6 บวก 2 ได้ 8 เลข 8 10 หน่วยจะมีไหม ผลรัฐบาลไทยงวดถัดมาออก 264 872 10 หน่วยไม่มี 8 นะ ไปอยู่ที่หลักร้อยก็ผ่าน ไปหลักร้อยนะครับไม่เกี่ยวกับ 10 หน่วยนะ ผ่าน มาดู งวดถัดมากันเลย 264 872 หมุน 4 ครั้ง 874 หน่วยคือ 4 บวก 2 ได้ 6 6 มีใน 10 หน่วยไหมผลรัฐบาลไทย งวดล่าสุดออก 922 605 เลข 6 ไม่มา 10 หน่วยนะครับ <laughs> มาที่หลักร้อย 2งวด เลขดับ10หน่วยกลายเป็นเลขเด่นหลักร้อยไปเลยเนาะ นี่ก็ผ่านนะครับ เลข6เขาไปที่หลักร้อยไม่มา10หน่วย มาดูงวดนี้งวดล่าสุดงวดที่จะถึงนี้งวดวันที่16กค.จะมาตัวไหนเนาะ ก็เหมือนเดิม922605ใช่ไหมหมุน4ครั้งครั้งที่4 4 9 1หลักหน่วยคือเลข1บวกด้วย2คงที่1บวก2ได้ เลข3ตัวเดียว เพราะฉะนั้น ดับ10หน่วยของเรางวดนี้คือเลข3จะผ่านหรือเปล่า เลข3มาได้คือหลักร้อยหลักเดียว เพราะฉะนั้น ดับ10หน่วย บน งวด16กค.นะครับก็คือเลข ดับ3จะไม่มีเลข3ก็คอยดูว่าเลข3จะเอาอยู่ไหม <laughs> ถ้าใครจะนำแนวทางไปก็เอาไปอยู่หลักร้อยนะ เลข3ก็เอาไปอยู่หลักร้อยได้เพราะว่าหลักร้อยเขาไม่ดับ เขาดับ แค่10กับ หน่วย แค่นั้น โอเคนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ ก็ ฝากเลขดับไว้อีก สูตรหนึ่งเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ครับ สวัสดีครับ